มาอีกแก๊งหนึ่งมา มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาลูกสาวพ่อเร็ว
ลูกสาวเร็วๆ
ลูกสาวพ่อเร็ว อันนี้ลูกสาวพ่อหมอนะครับ เอาเลือกกิน เลือกเอาเลยลูก จะเอาอันไหน เอาเลือกเอา นี่เต็มอยู่นี่ เร็วๆ จับเอา เออ เลือกเอาเลย เอาไหน หยิบเอา หยิบเอา มีตั้งแต่อร่อยอร่อยนั่นแหละลูก น้ำตาลปี๊บของคุณหมอจะไปเฮ็ดต้มพะโล้พรุ่งนี้ เออ เอา หยิบเอา เออ อ้วน อ้วนอันนี้ เอา หยิบเอา
เอาไหน เอาอันนี้ เดี๋ยวนี้ เอา
เอาให้น้อง ให้น้อง เอาเจ้าของอันนี้ เอาหมดแล้ว นี่ อันนี้ เออ อันนี้ตัวโต อันนี้ อันสุดท้ายหมดแล้วพอดีนะครับ มา มา เออ หมดแล้ว ฮะ เอามันเบิด โอ้ย มันมาตั้งแต่ยายมาตลอดทางแล้วเนาะ เหลืออันสุดท้าย เอา มา มาถ่ายรูปด้วยกันก่อน มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้ว เด็กๆ
หนูไปแล้ว